ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ปาร์คฮังซอพร้อมเจอไทยทุกเมื่อเปิดใจทำไมเวียดนามถึงถล่มเอาชนะมาเลเซียได้ถึง สามต่อศูนย์ โดยปาร์คฮังซอชูลูกทีมเล่นด้วยความมุ่งมั่น นำไปสู่ชัยชนะถล่มมาเลเซียเวียดนามแข็งแกร่งขนาดไหนไม่ขอพูดถึงให้คนอื่นตัดสินใจก็แล้วกันโดยทีมชาติเวียดนามแชมป์เก่าลงสนามถล่มเอาชนะมาเลเซียรองแชมป์ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ นัดที่สองรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี เก็บไปทั้งหมด หก แต้มเต็มในครั้งนี้โดยกันนี้ท่านโค้ชปาร์คนะผมก็ได้บอกว่าการสู้กับทางมาเลเซียนั้นเป็นเกมที่ยากเสมอแต่ผมดีใจที่เรานั้นเก็บชัยชนะได้ผมอยากขอบคุณลูกทีมทุกคนที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทเต็มที่มันเป็นเรื่องยากเลยนะสำหรับผมที่จะประเมินความแข็งแกร่งที่แท้จริงของทีมของเรา นักเตะทุกคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วและผมก็มีความสุขมากกับสิ่งนั้นบางทีเรานั้นควรจะปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจกันเองเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของทีมของเราแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในครั้งนี้โดยกุนซือเกาหลีใต้วัยสี่ปีรายนี้พูดถึงเกมต่อไปที่จะพบกับทางอินโดนีเซียซึ่งจะต้องพบกับทางชินตายังกุนซือชาวเกาหลีใต้ด้วยกันนะฮะโดยเขาได้บอกว่าเรานั้นเคยเจอกับทางอินโดนีเซียในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ผ่านมาผมได้ดูวิธีการเล่นของพวกเขาในแมตช์กับทางสปป.ลาวซึ่งทางอินโดนีเซียนั้นของชินตายังเปลี่ยนไปแล้วพวกเขาเก่งขึ้นมาอย่างมากและเชื่อว่าเกมที่เราพบกันมันจะมีความแตกต่างไปจากตอนนั้นและยากกว่าเดิมเป็นอย่างมากสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเวียดนามมีคิวพบกับทางอินโดนีเซียจ่าฝูงของกลุ่มในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ถึงนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรไทยจะต้องเจอกับทางเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ก็ฝากติดแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเห็นฟอร์มเวียดนามถล่มเอาชนะมาเลเซีย โดยกันนี้เรามาดูความรู้สึกกันดีกว่าว่าแฟนบอลอาเซียนว่าอย่างไรกันบ้างหลังจากทีมชาติไทยถล่มทางเมียนมาไปแล้วรอบนี้เวียดนามถล่มมาเลเซียนะฮะดูกันดีกว่าว่าเขาจะว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งเวียดนามเหนือกว่าเราจริงๆในวันนี้เล่นได้ดีมากในเกมเกมรุกไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีการแก้ไขมากมายสำหรับทางตันเซงโฮในนัดที่แล้วกับทางอินโดนีเซียเกมยอดเยี่ยมของเวียดนามมาจากทางมาเลเซียจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาผลจะเป็นเช่นไรหากเวียดนามพบกับทางทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามวันนี้ทีมของคุณเล่นได้ดีมากจ่ายบอลได้มีประสิทธิภาพมากเลยนะและทีมเวิร์กที่ดีต่อสู้ไปด้วยกันนะจากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมายินดีกับชนะยิ่งใหญ่ของเวียดนามขอให้ผลงานดีขึ้นในเกมหน้าส่วนมาเลเซียปล่อยความพ่ายแพ้และก็สู้ต่อไปด้วยความเคารพทั้งสองทีมจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาขอให้มาเลเซียโชคดีในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับทางทีมมาเลเซียได้เลยนะที่ได้เล่นระดับทีมอาท็อปของอาเซียนขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมา ยากนะสำหรับมาเลเซียเมื่อมีผู้เล่นไม่เพียงพอหวังว่าจะเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเมื่อเรานั้นมีผู้เล่นดีที่สุดนับถือทั้งสองทีมจากเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคืนนี้ฟุตบอลเวียดนามดีมากเลยนะผมขอโทษมาเลเซียเสียใจด้วยขอให้คุณโชคดีกับอนาคตอันใกล้นี้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามที่คุณคู่ควรกับช้างแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาไม่มีอะไรจะพูดมากแต่ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากฉันมีความสุขมากเลยนะที่เหงียนคองเฟืองสามารถทำคะแนนได้หนึ่งคะแนนฮองอัญญาลายเป็นตัวแทนแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียใช้ผู้เล่นที่สองเท่านั้นเพราะผู้เล่นหลักของเรานั้นเตรียมพบกับทางอินโดนีเซียในอาเซียนดาร์บี้แมตช์ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่ารอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์นี้คือประเทศไทยและก็เวียดนามอย่างแน่นอนเคารพเวียดนามจากประเทศไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเอาชนะอย่างง่ายดาย คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามทีมที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาทำไมเวลามาเลเจอไทยกลับเล่นดีทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามอยู่ในอีกระดับหนึ่งของอาเซียนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาคำทำนายของฉันเวียดนามเจอกับไทยรอบชิงชนะเลิศเวียดนามไม่ใช่ระดับอาเซียนอีกต่อไปแล้วพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมดีสุดในเอเชียในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามมีโอกาสลุ้นแชมป์อีกครั้งในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพในฉบับนี้ อันนั้นผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นฝั่งคอมเมนต์จากแฟนๆอาเซียนที่ได้เห็นการแข่งขันในคู่ระหว่างเวียดนามกับทางมาเลเซียที่เหงียนนั้นสามารถเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์ถือว่างานนี้มาเลเซียสู้เต็มที่แล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิดสถิติกฤษดากาแมนรับบทเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นยังไงไปชมกัน โดยควันหลงหลังทีมชาติไทยถล่มเอาชนะเมียนมาไปสี่ต่อศูนย์ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพสองพันยี่สิบ นัดที่สองโดยเกมดังกล่าวกฤษดากาแมนมิดฟิลด์เชิงรับวัยสองปีจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี คือหนึ่งในนักเตะที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังถูกทางมาโน่โพกิ้งจับยืนเป็นตัวจริงตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟสองเกมติดต่อกันในครั้งนี้ ซึ่งสถิติของทางกฤษดากาแมนในบทบาทตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนั้นกับทางทีมชาติไทยในแมตช์ถล่มเมียนมาไปสี่ต่อศูนย์มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากลงสนาม เก้าสิบ นาที สัมผัสบอลทั้งหมด หกสิบสาม ครั้ง จ่ายบอลทั้งหมด สี่สิบเก้า ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลคืน แปด ครั้ง ดวลตัวต่อตัวชนะ สี่ ครั้ง โอกาสยิง สอง ครั้ง จ่ายบอลยาว หก ครั้ง จ่ายบอลยาวแม่นยำ สาม ครั้ง บล็อก หนึ่ง ครั้ง เคลียร์อีก สาม ครั้ง ทางนี้กฤษดากาแมนกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมไปแล้ว แม้กระทั่งอิริชเดเลาะปวีตันตาเทมี เซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพยังมีรายชื่อเป็นสำรองในครั้งนี้ งานผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าเขาคนนี้จะช่วยทีมชาติไทยได้ถึงนัดสุดท้ายได้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แก่งกว่าก็ไม่หวั่นนะ ชินตายังลั่นอินโดนีเซียพร้อมซอยเวียดนามอยู่แล้ว โดยชินตายังกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติอินโดนีเซีย ขอบคุณนักเตะที่เล่นได้อย่างสุดยอดในเกมถล่มทีมชาติลาวไป ห้าต่อหนึ่ง เผยเกมกับทางเวียดนามและมาเลเซียนั้นจะดีขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะนัดต่อไปกับทางทีมชาติเวียดนาม ซึ่งเรานั้นไม่กลัวที่จะเล่นกับพวกเขาและเชื่อมั่นในลูกทีมของเรา โดยกุนซือชาวเกาหลีใต้ได้กล่าวมาว่า ผมอยากจะขอบคุณผู้เล่นเพราะพวกเขาทำได้ดีในเกมในนัดนี้ ซึ่งส่งผลให้บรรลุเป้าหมายกับทีมชาติลาว เราสามารถเตรียมตัวสำหรับนัดต่อไปกับทางเวียดนาม และก็มาเลเซียได้ดีขึ้น ผมพาผู้เล่น สามสิบ คนไปเล่นที่ศึก เอ เอฟ เอฟ ครับ และพวกเขาทั้งหมดทำได้ดีมากเลยนะ แม้กระทั่งตัวสำรอง โดยชินตายังยังพูดถึงเกมนัดต่อไปกับทางทีมชาติเวียดนามมาว่า เวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดใน เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ นี้ และมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเลยนะ อย่างไรก็ตาม เรานั้นไม่กังวลที่จะเล่นกับพวกเขา หากเราเล่นได้ดี และเชื่อมั่นในตนเอง นักเตะของผมจะได้ผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้อย่างแน่นอน นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ กุนซือมาเลเซียบอกว่ายอมรับแล้วไม่ไหวจริงๆ เวียดนามแกร่งมาก โฟกัสเข้ากับทางอินโดเดี๋ยวเจอกัน โดยตันเซงโฮกุนซือทีมชาติมาเลเซีย เผยหลังเกมที่พ่ายเวียดนามไป ศูนย์ต่อสาม ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ รับเวียดนามแข็งแกร่งกว่ามาเลเซีย พร้อมโฟกัสกับนัดสุดท้ายที่จะเล่นกับทางอินโดนีเซียในครั้งนี้ โดยกุนซือวัย ห้าสิบสาม ปีได้กล่าวมาว่าเราแพ้กับทางทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ นี่เป็นนัดที่ยากสำหรับทีมชาติมาเลเซีย เราจะโฟกัสที่นัดสุดท้ายกับทางอินโดนีเซียในครั้งนี้ นักเตะจะต้องฟื้นตัวให้ดีและก็ประนั้นกำลังรอสิ่งนั้นอยู่ในครึ่งแรก เรากลัวทีมเวียดนามมากเลยนะ เมื่อลงไปตั้งรับลึกเราปล่อยให้พวกเขาครองเกมและก็ทำประตูได้ ปัญหาคือเราไม่มีบอลให้เล่นเหมือนเคย ตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว นักเตะก็กดดันมากจนทำให้เกิดปัญหานี้ หลังจากแบบนี้เรานั้นยังคงทำสถิติไม่ค่อยดีในการเจอกับทางเวียดนาม ผมไม่แปลกใจที่ได้เห็นทีมเวียดนามเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง พวกเขามีการเตรียมการที่ดี หลังจากรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ขณะที่เรานั้นต้องเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมกับทางอินโดนีเซีย นอกจากนี้ตันเซงโฮยังกล่าวต่ออีกว่าในวงการฟุตบอลผมพูดเสมอว่าถ้าคุณเสียสมาธิและก็พลาดโอกาสคุณต้องจ่ายในราคาที่แพงนะเราต้องลืมเกมนี้ไปซะและมองไปในเกมพบกับทางอินโดนีเซียต่อไป ซึ่งทางมาเลเซียนั้นมีขุมกำลังนะฮะและก็มีความมั่นใจเพียงพอไม่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ผลการแข่งขันจะดีขึ้นขอบคุณผู้เล่นที่เอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้กุนซือมาเลเซียก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเชฟว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ